ขอกราบครูบาอาจารย์ และสวัสดีทุกท่านที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์ และร่วมแชร์คลิปบทสวดมนต์ เพื่อสร้างบุญกุศลสืบต่อไปครับ อยู่กับช่องเอื้ออังกูรเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมสนับสนุนรายการ ร่วมสนับสนุนช่องเอื้ออังกูร ทางเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยที่ปรากฏอยู่นี้นะครับ และขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเอื้ออังกูรแห่งนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเอื้ออังกูรนะครับ ให้ค้นหาคลิปบทสวดมนต์ดีๆนะครับ มาฝากคุณผู้ชม มาเผยแพร่ให้กับผู้มีความศรัทธาต่อไปนั่นเองครับ และขอให้ทุกท่านนี้นะครับ ที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลที่ร่วมสนับสนุนรายการนะครับ ก็ขอส่งผลให้ท่านทั้งหลาย พบแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่ไข้ อายุยืนยาวทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ และในวันนี้ช่องเอื้ออังกูรนะครับ ก็ได้นำบทสวดมนต์ที่อาจารย์ท่านว่าเป็นพระคาถาที่ดีและเป็นมงคลยิ่งนักครับ มักจะใช้คาถานี้มาสวดเพื่อสรรเสริญ พระอรหันต์ที่เป็นเอตทัคคะ ทั้ง แปดสิบ พระองค์ ที่มีความเก่งในแต่ละด้านในแต่ละประการมารวบรวมในพระคาถาบทนี้นั่นเอง หากท่านใดได้ฟัง หรือหากท่านใดได้สวด อาจารย์ท่านว่า คิดจะทำการสิ่งใด ก็สมความปรารถนา การเงิน การงาน โชคลาภ วาสนา มีชื่อเสียง ลาภยศ มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ป้องกันอสูร คุณไสยและภูตผีทั้งปวง นั่นคือบทสวดมนต์บูชา พระอสีติมหาสาวก เมื่อท่านทั้งหลายพร้อมแล้ว ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ การได้ฟังหรือได้สวดบูชา พระอรหันตสาวก แปดสิบ องค์ ซึ่งเป็นเอตทัคคะ หรือเป็นเลิศเป็นเอกในด้านต่างๆ ที่องค์พระศาสดาทรงยกย่อง หากท่านทั้งหลายต้องการสิ่งใด ในสิ่งที่ท่านสมควรได้สมควรมี จงตั้งจิตอธิษฐาน หลังสวดภาวนาบทคาถาบทนี้แล้ว ดียิ่งประเสริฐยิ่งกว่าคาถาบทใดๆ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ประสบความสำเร็จในการงานที่ทำ สมหวังได้ในทุกๆประการ ชีวิตไม่มีตกอับ ไม่มีอับจนแน่นอน ขอเพียงหมั่นภาวนา แล้วทำบุญทำทานบ่อยๆ หรือได้ร่วมแชร์พระคาถาบทนี้ เพื่อสร้างบุญสืบไป ก็จะทำให้พุทธคุณแห่งพระคาถานี้มีมากยิ่งขึ้น ในเมื่อท่านทั้งหลายได้สำรวมจิตจนอยู่ในสมาธิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดว่านะโมไปพร้อมๆกันสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ คาถาบูชา พระอสีติมหาสาวก โกณทัญโย สาริปุตโตจะ โมคคัลลาโนจะ กัสสโป กุมาโล อรุเวโลจะ ตยานันทิจะ กัสสโป ปารัตโถ รัตถปาโรจะ นาโค อังคุริมารโก สุภูโต ภารัตวาโชจะ ปุณโน วักกสิอัสสชิ ภัททชิ จะอุบาลีจะ สิวลี จะขวัมปติ อุทายี การุทายีจะ โลลุทายี จะถาวรี สมิทธิปพังกโรจาปิ สุภัทโท สุขโตปิจะ สาคโต จะสุทัตโตจะ โคทัตโต นาคทัตตโก อุตตาเรโว จะเรโวจะ กังขาเรโว จะยังคิโก สุนันโท คิริมานันโท นันทัตเถโร จนันทโน อานันโท นันทกโปจะ เวยากโปจะ ภัททคู มหานาโม โรหนาโม สังคาโม วิชิโตปิจะ จุลลิโน ทนิยัตเถโร ทัพโพจะ อุปเสนโก สุปาโกปิจะ อุตตโร สุขัตเถโร อนุรุทโธ ภัททิโย โชติโยจาปิ กิมิโร วิมโร พาหุ สุภาหุ จุนปันทโก มหาปันโท จะสุมโน ราทโก โมคราชโก โสนกัปโป จะโสโนจะ โสนวันโน จะโสนโก กัจจาโน วังคิโสปิจะ วะกุโร ราหุรัตเถโร อนาคาโร จกัสสโป วัปปเถโรจะ ชะติโร อิเจติเสติ สาวกา เอเตหิจะ อัญเยหิจะ พุทธสาวเกหิ ยาวะ วะเน มหาวะเน ยาวะ ปะเถ มหาปะเถ ยาวะ นาคะเร มหานาคะเร รักขันตุ สุรักขันตุ วิสุทธาจะมหาเถรา อุชุจิตตา นิรังคณา ปาเทเต สมหันเจวะ คุณันจะ สิรสานเม เมื่อท่านทั้งหลาย หรือได้สวดบูชา พระสีติมหาสาวก จนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์ท่านว่า หากท่านใดได้ฟังหรือได้สวดเป็นประจำทุกวัน วันละเก้าจบ จะทำให้คิดการสิ่งใด ก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องค้าขาย เรื่องธุรกิจ เรื่องโชคลาภวาสนา ขอให้สำเร็จทุกประการไม่มีอุปสรรคด้วยเถิด ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ นั่นคือบทสวดมนต์ที่มีพุทธคุณสูงส่ง ในรอบสามเดือนที่ช่องเอื้ออังกูร ได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชม ก็ขอให้ท่านนำบทสวดมนต์นี้ไปแชร์สู่เพื่อนนะครับ หรือญาติพี่น้องที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์ ก็จะทำให้บังเกิดสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง และในหลาย ๆ ท่านที่ได้ฟังบทสวดมนต์นี้ หรือได้สวดเป็นประจำ ก็จะเกิดพุทธคุณอันสูงส่ง ที่ท่านปรารถนานั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะล่ำลากันไปนะครับ ขอหยิบยกวลีเด็ดๆ ของพระภิกษุรูปหนึ่ง พญานรรัตน์ราชมานิต ท่านว่าเมื่อเรามีลาภ ก็ต้องมีเสื่อมลาภ เมื่อเรามียศ ก็ต้องมีเสื่อมยศ เมื่อเรามีสุข ก็ย่อมมีทุกข์ เมื่อมีการสรรเสริญ ก็ย่อมมีการนินทา เป็นของคู่กันมาเช่นนี้ จะไปถืออะไรกับปากมนุษย์ ถึงจะดีแสนดี มันก็ติ ถึงจะชั่วแสนชั่ว มันก็ชม นับประสาอะไร กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ดีเลิศประเสริฐแสนที่สุด ยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ยังมีมารผจญ ยังมีคนติเตียนนินทา ปุถุชนอย่างเราเราท่านท่าน หรือจะพ้นจากโรคธรรมดังกล่าวแล้วมิได้ ต้องให้คิดเสียว่าเขาจะติ เราก็ติไปเถิด เขาจะชมเราก็ชมไปเถิด บุญเราทำ กรรมเราสร้าง พยายามสงบกายวาจาใจ จะไปกังวลกับคำนินทาติเตียนทำไมเล่า ไม่เห็นมีประโยชน์ เปลืองความคิดเปลืองสมองเสียเปล่าๆครับ และในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องเอื้ออังกูรแห่งนี้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ